สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีตอนเช้าก่อนไปเฮ็ดงานเนาะ อย่าเพิ่มเบื่อกันเด้อมื้อนี้ก็สิ ไปเบิ่งต้นไม้เนาะพี่น้องมื้อนี้ละที่เพิ่นสิมาเอาแมวออกจากผนังบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดบริษัทเพิ่นสิมาแล้วก็ไปเฮ็ดงาน ถ้าบ่ได้เฮ็ดงานก็อยากถ่ายวิดีโอให้เบิ่งอยู่พี่น้องเพราะว่ามีบางคนมันก็ถามมาเนาะถ่ายวิดีโอให้เบิ่งอยู่อยากถ่าย แล้วก็มันลางานบ่ได้เพราะว่ามันก็อีกคนหนึ่งเขาหยุดไปเวเคชั่นเนาะ มันสิหยุดก็จั่งใดจั่งใดอยู่เพราะว่ามันก็บ่มีคน แล้วก็ นี่ละชีวิตช่วงเช้าพี่น้องกาแฟมื้อละแก้ว กินก่อนไปเฮ็ดงาน กินกาแฟนั่งกินกาแฟแล้วแล้วก็สิไปรดน้ำต้นไม้ ไปพี่น้องไปเบิ่งกัน ไป สิพาไปเบิ่งต้นไม้ดอกไม้ที่ปลูกไว้มันกำลังงามเลยพี่น้อง ตามมาค่ะพี่น้อง มาจ้ะพี่น้อง แล้วยามมื้อเช้าก่อนไปเฮ็ดงานนั่งกินกาแฟจักหน่อยแล้วก็ มาหดน้ำต้นไม้พี่น้องดอกไม้ หดนี่แล้ว สิมีอยู่ในถางไง พี่น้อง หดอยู่ในถางไงนะ ว่าที่นี่ฝนคือเป็นสีตกๆเนาะ มันมาหดแล้วแต่ฝนตก ทุกเช้าเลยพี่น้องมาหด น้ำต้นไม้ ดอกกุหลาบข่อยกำลังสิเป็นดอกเด้อพี่น้องเลย ดอกกุหลาบกำลังสิเป็นดอก ตะกี้ต้นดอกกุหลาบนี่มันสิสูงตัด ต้องตัดออกคันบ่ตัดออกนี่โอ้ย สูงสูงคักสูงแน่ จ้าพี่น้องแล้วก็หดถางข้างเทิงแล้วก็สิเป็นมีกระถางข้างล่างนำเนาะค่ะเนาะอันเนี้ยสิมีดอกดาวเรืองกำลังเกิดงามเลยดอกดาวเรือง ตะกี้บางนี่สิเป็นต้นไม้ที่เคยบอกแล้วว่าเคยตัดออก ตัดออกแล้วก็เลยเอาดอกไม้มาปลูกดอกดาวเรืองกำลังงามๆเลยค่ะ ไปสิพาไปเบิ่งถั่วมื้อนี้ปีนี้ภูมิใจมากเลยปลูกถั่วเกิดแต่ว่าบ่ทันได้เป็นหน่วยดอกปกติปลูกอิหยังก็ตายหมด แล้วก็สิพาไปเบิ่งต้นถั่วน้อยนำกันพี่น้องมาเลยจ้าตามมา เนี่ยพี่น้อง ต้นบักถั่วที่ว่าปลูกไว้ ภูมิใจนำเสนอ โอ้ย ข่อยจะเป็นอีหยัง เป็นคนที่ปลูกอีหยังแล้วตายหมดพี่น้องเอ้ย ถั่วน่ะเกิด แต่ว่าสิเกิดได้ฮอดยามใด เอามาสองถาง ถางนี่เกิดสองต้น ถางนี่เกิดหลายอยู่ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอัน พวกใบกะเพรา พวกหยัง อันนี้มันผักชี แต่ว่าอันสะระแหน่ขอเจ้านายมาปลูก ขออยู่ร้านมาปลูกนั่นตายหมดพี่น้อง สะระแหน่ พวกโหระพา จักเป็นหยัง ปลูกหยังก็บ่เกิด อันเนี้ยเกิด นี่แหละพี่น้อง หดน้ำต้นไม้แล้วก็มาหดน้ำผักอยู่หลังบ้าน รอดูกันต่อไปพี่น้องว่าข่อยสิได้กินหน่วยมันบ่ เนี่ย จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อพี่น้อง ในคลิปต่อๆ ไป มื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานก่อน